อ่ามินาซังคอมบังวะนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีภาษาญี่ปุ่นนะฮะสำหรับไวยากรณ์วันนี้คือคำว่าสุสึนะครับทุกคนสุสึก็คือทีละอัน ทีละอันทีละโยกทีละคาวทีละจุดทีอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นการแบ่งย่อยย่อยย่อยเนี่ยญี่ปุ่นเขาจะใช้คำว่าสุสึ <laughs> ก่อนที่จะแบบเซนเซจะร้องเพลงนะเออคำว่าสุสึในภาษาญี่ปุ่นจะมีความหมายว่าทีละหรือว่าครั้งละนะหรือลักษณะก็คือการแบ่งออกเป็นส่วนๆที่มันเท่ากันอ่านะประเด็นคือแบบนี้ทีนี้จุดที่นำหน้าของซุสึเนี่ยก็คือจะเป็นจำนวนหรือเป็นปริมาณก็ได้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับการแบ่งส่วนนะ distributions distribution ก็คืออย่างเช่นยกตัวอย่างอันนี้นะฮะทุกคนดูพร้อมกันนะฮิโตรินี้นะฮะฮิโตสึสึสึอาเกเตกราไซฮิโตสึสึสึฮิโตสึสึสึก็คือจะหมายถึงว่าทีละอันนะแจกอันนี้ให้ทีละคนทีละอันหรือบางทีทีละคนแล้วก็พูดอย่างนี้ได้นะครับก็คือคำว่าฮิโตริสุสึฮิโตริสุสึอ่ะทุกคนออกเสียงตามมัชชานะจ๊ะฮิโตริสุสึฮิโตริสุสึนะมันจะต้องติดกันไปเลยฮิโตริสุสึหรือว่าฮิโตสึสุสึนะครับอ่ะหรือใช้ในกรณีบ่งบอกการกระทำอย่างต่อเนื่องแต่ว่าปริมาณเนี่ยมันคงที่ยกตัวอย่างอ่ะทุกคนเนี่ยอย่างเช่นเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยวันละประมาณแปดนาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็อย่างเช่น毎日さんぷんずつ勉強します毎日さんじゅっぷんずつ勉強しますก็คือฉันเนี่ยเรียนวันละสามสิบนาทีคือเรียนวันจันทร์สามสิบนาทีอังคารสามสิบนาทีวันพุธสามสิบนาทีศุกร์สามสิบนาทีคนเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเยอะทุกคนแต่ว่าประเด็นคือทำให้มันสม่ำเสมอทำให้มันสม่ำเสมอคือหัวใจของความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องเรียนเรื่องทำธุรกิจเรื่องการทำงานหรือเรื่องนิสัยเรื่องการกินอะไรก็ตามนะทุกคนการทำทีละนิดแต่ทำบ่อยๆอันนี้คือเป็นเรื่องของวินัยนะฮะวินัยนี่แหละคือความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องอื่นเลยนะฮะอ่ะเรามาดูตัวนี้อ่าสุโกชิสุสึโจสึนินาริมัสสุโกชิสุสึก็คือแบบเก่งขึ้นทีละนิดเก่งขึ้นทีละนิดเก่งขึ้นทีละนิดเหมือนทุกคนอะเซนเซแบบปรบมือให้เลยนะคือถ้าใครฟังมาถึง
ありがとう。
อี พี เนี้ยก็ถือว่าแบบเออคุณอะเป็นคนขยันนะครับแล้วก็เซนเซอวยพรขอให้แบบสอบได้นะ เจ แอล พี ที สอบได้ก็มาบอกเซนเซด้วยละกันนะครับ <laughs> สอบได้เอางี้ดีกว่าใครใครสอบได้ลงคอร์สเนี่ยนะเซนเซมีรางวัลให้ขอให้บอกนะครับทักมาที่บ้านเขียวเลยสอบ เจ แอล พี ที ไม่ว่าจะเป็น เอ็น ห้า เอ็น สี่ เอ็น สาม เนี่ยใครลงคอร์ส อ่า เจ พี เอ็น สองศูนย์ห้า นี้ไปนะแล้วก็สอบได้เนี่ยมาเอารางวัลกับเซนเซนะครับเซนเซจะให้ไปนะโซโกชิซุสึโจซุนินาริมัสอ่ะโอเคต่อนะ ต่อเลยนะทุกคนตึง อ่ะ เรามาดูเลบุงนะฮะ เลบุง ใครไม่เชื่อก็แคปที่เซนเซพูดไปนะ <laughs> เดี๋ยวเซนเซลืมใครไม่เชื่อก็แคปที่เซนเซพูดไป อุ้ยใครนะฮะรออยู่นะ โอเค อ่า อิปโปซุสึซุมิมาโช อิปโปซุสึนะฮะ ซุมิมาโชก็คือเดินทีละก้าวนะฮะ ซุซุมุก็หมายถึงว่าความก้าวหน้า อันนี้ก็จะหมายถึงว่าเดินไปข้างหน้าทีละก้าวตามหลักกายภาพก็ได้ หรืออาจจะเป็นคำทางปรัชญาก็ได้ทุกคนก็คือเดินไปทีละก้าวก็คือความก้าวหน้าที่กระเถิบขึ้นไปเรื่อยๆไง อ่า อิปโปซุสึ อิปโปซุสึ ซุซึมิมาโชนะครับ อิปโปซุสึ ซุซึมิมาโช สุโกชิซุสึโจซุนินาริมัส อ่ะ อันนี้ทุกคนดูว่าเขาน่าจะเป็นอะไรนะ คาราเต้เนาะ เออ เพราะถ้าเป็นยูยุสึเนี่ย ยูยุสึ อ่า ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีศิลปะการต่อสู้เยอะนะครับทุกคน แล้วก็น่าสนใจมากเลย มีทั้งยูโด คาราเต้ เคนโด อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นประเทศที่น่าสนใจอย่างของไทยเราเนี่ย เรามีมวยไทยก็จริงเป็นลักษณะมวยไทยสี่ภาคเนาะ ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแตกต่างกันไป ของญี่ปุ่นเองก็จะมีแบบยูโด เคนโด อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เป็นประเทศที่แบบ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ศิลปะการต่อสู้เนาะ ศิลปะการต่อสู้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ น่าสนใจมาก เซนเซแบบชอบมากเลยนะครับ อืม อ่ะ ความแตกต่างคำว่าซุสุกับโกโตนินะฮะ ซุสุเนี่ยเน้นเป็นการแบ่งส่วนเนาะ สมมติว่ามีร้อยส่วนแบ่งเป็นแบบสิบ แบ่งเป็นแบบสิบส่วนอย่างเงี้ยนะฮะ แบ่งเป็นสิบส่วนเนี่ยก็คือกินยาครั้งละสองเม็ด <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าการแบ่งส่วน แต่คำว่าโกโตนี้เนี่ย ถ้าเราเข้าใจคือเขาเรียกว่าทุกครั้งที่นะ มันจะไม่ใช่การแบ่งส่วน จะหมายถึงว่า ทุกครั้ง ทุกๆอันเนี้ย ทุกๆรอบนี้นะฮะ อย่างเช่นรถไฟมาทุกๆสิบ สิบนาที สิบนาทีที่หนึ่งนะครับ รถไฟมา พอถึง ยี่สิบ นาทีที่สอง รถไฟมา พอถึงนาทีที่ อ่า สามสิบ รอบที่ สามสิบ นะ ก็รถไฟมารอบที่ สี่สิบ รอบที่ ห้าสิบ อย่างเงี้ย โกโตเนี้ยจะแปลว่าทุกๆครั้งนะครับ อันนี้คือความแตกต่างบางทีระหว่างแบบข้อสอบเขาจะออกเนาะ อ่ะ ริไคโดเชกุนะครับ อ่ะ เรามาลองแปล ช่วยนับของทีละอันช้าๆนะ เอ่อ ของทีละอันก็ ทีละอันก็คือฮิโตสึสุสึนั่นแหละ แล้วคำว่านับของก็คือโมโนคาโซเอรุนะฮะ โมโนคาโซเอรุ อ่ะ ทุกคนลองแปลดูเนาะ เวลาแปลให้เราแยกก่อน อันไหน verb อันไหน อันไหน verb เนาะ อันไหนกรรม แล้วก็อันไหนเป็นส่วนขยาย ให้เราแยกเป็นคำๆก่อน ก่อนที่เราจะมาประกอบเป็นประโยคนะครับ อ่า ลองอันแรกดูเนาะได้ไหม อันที่สองการเรียนภาษาญี่ปุ่น ค่อยๆเรียนไปทีละบท การเรียนภาษาญี่ปุ่น ค่อยๆเรียน ค่อยๆเรียนก็คือสุโกชิสุสึ ไปทีละบท เออ ไปทีละบทนะ ไปทีละบท ทีละตึก ทีละตึกนะครับ อ่า ลองแปลดูเนาะ ก็คือเนี่ยอย่าง ของมินะเราเราก็เรียนตามบทนะครับ เรียนตามบทเนาะ มีทั้งหมดสี่เล่มอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าเรียนจบ มินนะทั้งสี่เล่มเนี่ยก็สามารถมีพื้นฐานที่ดีในการพูดได้คล่อง แล้วก็สามารถต่อไปยังระดับสูงได้แล้วนะครับ เออเนาะ ก็คอร์สของสถาบันจริงๆเซนเซพยายามทำคอร์สของสถาบันแบบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ลงลึกนะ